อืม
ก็เป็นการพูดถึง
น่า
ปัญหามากมายนะฮะที่รุมเร้าคนในรัฐบาลอยู่ณตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณปรินานะฮะที่เราเห็นผมยาวๆผู้หญิงเนี่ยนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ บิ๊กป้อม
อืม
นี่ฮะ แล้วก็คุณธรรมนัสป่ะคนซ้ายป่ะ
คิดว่าน่าจะคุณธรรมนัส
น่าจะใช่
อ่า
แล้วก็เรื่องคุณปรินานี่ถ้าเขาไม่เคลียร์ให้ดีๆนะ ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาจะโดนด้วย
เหรอฮะ
อืม
อ้าวเขาเขาดูเรื่องที่สปกไง
เออแล้วคนขวานี่แน่นอนฮะ
ใช่
อืม
นะฮะคุณลุง
นั่นแหละ
ครับ
ลุงตู่นะครับนี่ฮะอุ้มกันลงเหว
อืม อืม
ไปกันทั้งสี่คนเลยฮะนี่ครับแล้วก็มีถืออะไรเนี่ยโฉนดที่ดินอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ อืม
นี่ ก็คือสามคนนี้อุ้มคุณปรินาลงเหว
ครับ
คุณกดเขาว่าอย่างนี้นะ
อืม